สวัสดีทุกคนกันเลยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องอุ๊บอิ๊บ DIY วันนี้จะมาสอนทำวอลเปเปอร์กันก่อนแล้วเข้ามาที่ แอป ไอ เอ เค นะ แล้วก็กดเข้าไป กดไปที่แกลเลอรี่ของฉัน เราจะมาทำวอลเปเปอร์แบบนี้กัน แต่มาจากตัวการ์ตูนนะมาเริ่มกันเลยก่อนแรกก็กดบวก ขั้นที่สองนะเข้ารูปภาพ ตรงนี้เลย เดี๋ยวก็กดเข้าไป แล้วก็รอจนขึ้นคำว่าแก้ไขนะ นี่ก็จะมีวอลเปเปอร์ของเราอยู่แล้วก็กดเข้าไปเลย เราแคปวอลเปเปอร์ก่อนนะ แล้วก็กดยกเลิกเลยนะคะ กดยกเลิกทุกรูปเลยนะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้เลย แล้วก็กดมาที่ตรงสี่เหลี่ยมซ้อนกันนะคะ แล้วก็กดบวก layer แล้วเราก็มาปรับให้อ่อนลงทั้งสองเลยนะ นี่ปรับตรงนี้ แล้วเราจะใช้ layer ที่สองนะคะ ธรรมดาเนี่ย อันนี้เราไม่ใช้นะ เดี๋ยวมันจะทับกันนี่ เราจะใช้ layer ที่สองนี้เลย กดมาที่ไม้บรรทัดตรงนี้เลยนะคะ แล้วกดมาที่ตรงนี้เลย อันนี้หนึ่ง แล้วก็ขีดเลยค่ะ อันอันนี้นะ อันนี้เราใช้ เราจะใช้เป็น อันนี้เลยค่ะ ปากกา marker แบบอ่อน กดเข้าไป แล้วก็ขีดตายค่ะ ขีดมันก็จะได้แบบนี้เลยนะ นี่ พอพอขีดเสร็จแล้วเราก็จะมาปรับ แอป บัตรของเรานะคะ ให้ใหญ่ขึ้น ตามตัวเลขอย่าทับตัวเลขกันนะ ต้องทับตัวเลขนะแบบนี้เลย อุ้ยอันนี้เราเกินมานิดนึงเราก็สามารถตรงนี้ได้นะ เราก็ขีดให้มันตรงนี้เลยนี่ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ปิดกดไม้บรรทัดตรงนี้นะคะ ปิดทุกอันเลยนะ ถ้าเราใช้ไม้บรรทัด แล้วเราก็ปรับให้ เข้มขึ้น แล้วเราก็กดที่อัลฟาล็อกตรงนี้เลย แล้วก็จะมาใช้ตรงนี้แล้วก็บวก layer ขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้นะ เราก็จะทับ layer นี้ไปเลย อันนี้ layer ไอ้สีดำๆที่เราทับนาฬิกาไว้ต้องอยู่ด้านบนสุดนะคะ มันจะไม่สามารถทับได้เลย อันอันไหนก็ได้ไม่สามารถทับได้ นะแล้วเราก็จะใช้สีฉูดฉาดนะทุกคน ใช้สีฉูดฉาดแบบไม่ไม่มีสีในสติกเกอร์เรานะที่เราจะใช้ นี่ แล้วเราก็ปรับขึ้นให้มันเป็นสีฉูดฉาดอย่างนี้เลย เพราะว่ามันจะได้ทำให้ สติกเกอร์เราที่จะทำพื้นหลังทีหลังนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวค่อยพูด อ่ะ แล้วก็มาแอปนี้เลยนะ แอปที่จะหาตัวการ์ตูน ก็จะเปิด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 ไปเลย เดี๋ยววันนี้เราจะทำเป็นสกุชี่กระดาษอีกนะ แล้วก็ขอ สมัครก่อน นี่พอสมัครเสร็จแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะมีตัวนี้นะ ให้ทุกคนเลือกกันได้เลย ว่าจะเอาไหน แต่เราจะเลือกเป็นตัวนั้นนะ นี่เราก็กดเข้ามาเลย อันนี้เป็น เขาเรียกว่าแนวนอนนะ เราก็เลยทำแนวตั้งซะเลย ประมาณนี้ เราก็รอนะอย่างนี้แล้วเราก็แคปรูปเลย แปะ พอแคปรูปเสร็จแล้วนะคะ เนี่ย แคปรูปแบบนี้นะ มันจะขึ้นแบบนี้ เราก็กดไปที่แอป iPenX เหมือนเดิมเลย เราก็กดเลยจ้า พอเข้ามาที่หน้านี้แล้ว เราก็สามารถ กดมาที่ตรงสี่เหลี่ยมซ้อนกันแล้วเอา layer ที่สองนะทุกคน กด ตรงรูป เขาเรียกว่ารูปแบบแชร์ๆรูปกล้องนะทุกคน แล้วก็รอ จะมีคำว่าแก้ไขอยู่แล้วเราก็จะเลือกรูปของเราเลย นี่ก็จะได้แบบนี้แล้วเราก็กดหมุนตรงนี้นะ เพื่อทำให้มือเราเนี่ยหมุนได้อย่างนี้เลย ประมาณนี้ แต่เราจะใช้เป็น เอ่อ อันไหนดีนะ อุ้ย อันนี้ก็น่ารัก แต่ว่า เอ่อ เอานี่ดีกว่า นี่นี่เนี่ย เอา อะไรวะ อะไรนะ ไม่รู้ เราก็กดเข้าไปแล้วกดยกเลิกเลยค่ะ กดยกเลิกทุกอันนะ อ่า แล้วเราก็ไม่อยากให้ใครทับก็สามารถ ดึงมาด้านบนนะ แต่จำไว้ไอ้ที่ทับนาฬิกาต้องอยู่ด้านบนสุดเท่านั้นที่เราอัลฟาล็อกไว้ เราก็ขีดขีดเส้นอย่างนี้ไว้เลย แล้วก็ค่อยไปตัดเส้นทีหลังนะ ทำเหมือนเราเลย ถ้าใครอยากได้ตัวการ์ตูนแบบไหนก็สามารถทำได้นะ นี่พอขีดอย่างนี้เสร็จแล้วแล้วเรา อันนี้เราใช้ยางลบนะ เราไม่ใช่ใช้ดินสอนะ เราก็ขีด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  อย่า อันนี้คือยางลบนะคะ แล้วก็ขีดขีดเลย ระวังไปโดนตัวการ์ตูนที่เรานี่นะ อันนี้คือยางลบนะคะ ไม่ใช่ดินสอ ไม่ใช่แปรงสีนะ เราก็ลบเลย แล้วก็ตัด ขอตัดเส้นก่อนนะคะ แล้วก็จะตัดเส้นเลย ตัดเส้นก่อนนะ เราขอตัดเส้นก่อน นี่เราก็จะตัดเส้นแบบนี้เลย เราขอตัดเส้นแป๊บนึงนะแจ๊ะ เอา ตัดเส้นแป๊บ อ่า พอตัดเส้นเสร็จแล้วนะ เราก็จะมาเลือกตัวการ์ตูนต่อไปกัน แล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่แบบนี้น่ารักมาก อันนี้คือเราอยู่ยังไม่ได้อยู่ด้านบนสุดนะ นี่แล้วเราก็ใช้ layer ที่สามเลย แล้วก็เลือกตัวการ์ตูนที่เราแคปไว้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็กดเหมือนเดิมเลย นี่อย่างนี้ แล้วก็หมุนหมุนหมุน เราจะใช้เป็นดอกไม้ตัวนี้เลย นี่นี่ดอกไม้ตัวนี้ดอกไม้ตัวนี้ ค่ะเราก็ตัดเส้นเหมือนเดิมเลย นี่แล้วก็ลบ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  อ่าพอตัดเส้นเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็ไปที่แอปนั้นเหมือนเดิมเลย อ่า ถ้าเราไม่ได้ใช้รูปนี้แล้วเราก็สามารถเลือกรูปอื่นได้ ส่วนเราน่าจะเลือกเป็นรูปไอ้สีชมพูนี่นะ ใช่แล้ว ฉันจะเลือกเป็นชุดชุดน่ารักตัวนี้น่ารัก แล้วก็แคปรูปเลยนะคะ พอแคปรูปเสร็จแล้วก็กลับ ไปที่แอปไอเพนเหมือนเดิมนะ แต่เราจะมาลบรูป ขอลบรูปก่อน แล้วเราก็กลับไปที่แอปไอเพนเหมือนเดิมเลย แล้วเราก็ไปกดที่ layer ตรงนี้เลยนะ แล้วก็กด layer ที่สอง แล้วกดอีก กดนำเข้ารูปด้วยกันนะคะ แล้วก็เลือกรูปที่เราแคปไปเลย แล้วก็รอจนได้หายนะคะ นี่พอได้แล้ว เราก็กดเหมือนเดิมเลย หมุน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  เราจะใช้เป็นรูปตัวนี้เลย ตัวเป็นตัวนี้ใช่ไหมน่าจะตัวนี้แหละ โอ้ย เหล็กก็ล้นเลย แล้วเราก็ตัดตัดเส้นแบบนี้เลยนะคะทุกคน เพื่อทำให้การตัดเส้นเราง่ายขึ้น การลบพื้นหลังของเราง่ายขึ้น มันจะได้ไม่ต้องไปโดนตัวการ์ตูนนะคะ เราก็ลบอันใหญ่เลย แต่ว่าต้องระวังตัวนี้หน่อยนะ ใครพลาดนี่ จบเลยนะ อ่าอุ๊ย พลาดไม่เป็นไร อ่ะ พอตัดเส้นเสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปต่อมา Ep สองค่ะ